ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
มาดูข้อที่31กัน ข้อมูลชุดหนึ่งประกอบด้วยจำนวนเต็มบวก5จำนวน โดยที่มีมัธยฐานเท่ากับ6พิสัยเท่ากับ7ถ้ามัธยฐานมากกว่าฐานนิยมอยู่1แล้วเขาหาว่าค่าที่มากที่สุดของข้อมูลชุดนี้เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ เราก็จะเห็นว่า ถ้าเกิดว่ามีจำนวนเต็มบวก5จำนวนก็เหมือนเราเขียนอย่างนี้ มัธยฐานก็คือตัวนี้เลยถูกไหม เขาบอกว่ามันเท่ากับ6ใช่ไหม ทีนี้เราใช้ข้อมูลนี้ไปละพิสัยเนี่ยเรายังไม่รู้ทั้งคู่เลยถูกปะ แต่เขาพูดว่ามัธยฐานมากกว่าฐานนิยมอยู่1แสดงว่าฐานนิยมก็ต้องเป็น5ถูกปะ งั้น5ก็ต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องมี2ตัวด้วยว่าเป็นฐานนิยม ดังนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าใช้ข้อมูลนี้ไปละเหลือพิสัยเท่ากับ7แสดงว่าแม็กลบมินต้องเท่ากับ7ดังนั้นตัวแม็กเนี่ย ก็จะต้องเป็น12นั่นเอง แล้วเขาถามค่ามากที่สุดพอดีก็เลยตอบ12เลยนั่นเองข้อนี้ง่ายมาก โอเคเนาะ สรุปแล้วข้อนี้เนี่ยก็คือค่อยๆคิดไปเรื่อยๆแหละโดยคิดจากมัธยฐานฐานนิยมแล้วสุดท้ายพอเขาบอกพิสัยก็ทำให้สามารถหาค่ามากที่สุดได้มาเป็น12นั่นเอง
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool